ดีจ้า FC ท่านผู้ชมทั้งหลายพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ มาอีกแล้วจ้าด่วนๆค่ะ ลงให้ต่องวดเลยค่ะ เลขของเทพทันใจเนาะค่ะเนาะค่ะ วันที่ 16 มีนาคม เป็นเด่น3กับ5เด้อจ้าค่ะก็จะมี 32 39 30จ้ะ52 59 50ค่ะ0สิมาอีกบ่คะเลขตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ30ค่ะบ่แน่เนาะค่ะเนาะเอาไปเป็นแนวทางเด้อจ้า เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะ มาเร็วก็ลงเร็วให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับเบิ่งกัน มาช้าก็ลงช้าจ้ะลงให้ต่องวดเลยค่ะสิบ่ได้ลืมค่ะ ค่ะก็ติดตามช่องไว้เด้อจ้าช่อง YouTube วัน Channel เด็ดๆดังๆ แต่ละสำนักค่ะ วันนี้ก็มีมาลงให้ท่านผู้ชม FC พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ชมได้เบิ่งกันค่ะนะคะเลขเพิ่นก็บ่หลายคู่เนาะค่ะเนาะก็พอลุ้นอยู่ดอกค่ะ มีเลขหกหางเนาะค่ะเนาะค่ะ แค่นั้นค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเทพทันใจว่าซั่นค่ะเอาเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าอยู่แล้วค่ะของเพิ่นเนาะมีสองสำนักค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ มาตอนเย็นตอนแลงพ่อแม่พี่น้องสิได้รับชมรับเบิ่งกันเอาสำนักที่สองจ้า นี่นะคะอันนี้โอ้เลขวิ่งเลขวิ่งสามเซียนรวมกันว่าซั่นพี่น้องค่ะท่านผู้ชมค่ะ วิ่ง6กับ7ค่ะ มี63 65 73 75อันนี้เซียนที่สองวิ่ง9กับ6 90 96 64 60เลขสิบ่มาศูนย์บ่คะเซียนที่สาม6กับ1มี62 63 12 15เอาลองเบิ่งเด้อจ้า ไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องไปเป็นแนวทาง ในการรับชมรับเบิ่งแต่ละสำนักเนาะค่ะเนาะค่ะก็จะนำมาเรื่อยๆค่ะ มาเสนอให้ท่านผู้ชม FC ได้ชมได้เบิ่งกันค่ะได้มาก่อนก็ลงให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะได้มาทีหลังก็ลงไปทีหลังค่ะ ลงไปจนถึงมือเลขออกพู้นล่ะค่ะค่ะให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามไว้เด้อจ้า ค่ะ ช่อง YouTube วรรณ CHANNEL ค่ะ มีที่เด็ดๆดังๆ เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับเบิ่งกัน เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ละสำนักก็ตรงกันเนาะค่ะเนาะ แต่ละสำนักก็บ่ตรง ก็เอาพิจารณาเบิ่งหลายๆสำนักค่ะ จะมีมาหลายสำนักอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าก็เอามายังบ่เบิดค่ะ แต่ละเซียนแต่ละสำนักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องไปเป็นแนวทางไว้ เบิ่งไว้ค่ะ มาต่องวดเลยค่ะ ก็ลงให้ต่องวดเลยค่ะ ค่ะ มื้ออื่นก็จะลงให้เบิ่งเรื่อยๆทุกคลิปล่ะค่ะ ทุกสำนักค่ะ พ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้แหน่เด้อจ้า ช่องวรรณ CHANNEL จ้า ให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีดวงนำกันค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาสองสามสำนักแล้วค่ะ ค่ะ สามสำนักแล้วค่ะ อันนี้เพิ่นสามเซียนรวมกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ เอ้า เซียนใดจะออกหรือจะแม่นกว่ากัน ตรงกันจั่งใดค่ะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ แต่ละเซียนแต่ละสำนักเพิ่นก็ให้บ่หลายโตเนาะค่ะเนาะ ก็พอลุ้นอยู่ค่ะ จ้ะ ก็เลขล็อกพ่อพงก็เข้าค่ะ เพิ่นยังบ่มาดอกค่ะ เพิ่นจะมาตอนสุดท้ายนะคะ เลขล็อกพ่อพงน่ะค่ะ ค่ะ เลขล็อกพ่อพง เลขอาจารย์พงค่ะ เลขล็อกอาจารย์พง เพิ่นจะมาสุดท้ายพุ้นล่ะค่ะ จั่งใดก็ช่องวรรณ CHANNEL มาตอนใดก็จะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งตอนนั้นล่ะค่ะ ค่ะ จะติดตามเพิ่นตลอดตลอดค่ะ ค่ะ ว่าเลขล็อกเพิ่นเข้ามาสองงวดเลยเนาะค่ะเนาะ งวดแรกก็ 43 เนาะค่ะเนาะ งวดมื้อวันที่ 1 มีนาก็ 79 ตรงๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮาก็เอามาเบิ่งมาแนมมาเป็นแนวทาง เอามาเบิ่งใส่กันแต่ละสำนักเนาะค่ะเนาะ สำนักใดเลขตรงกันหลายบ่ เด็ดดัง สำนักเด็ดๆดังๆ ที่เฮานำมาเสนอให้ท่านผู้ชม FC พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ชมได้เบิ่งเป็นแนวทางไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกัน เอาล่ะค่ะ จะขอจบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ เพราะว่าตามต่อคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ได้มาก็จะลงให้เบิ่งเลยเด้อค่ะ ค่ะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ละจ้า ตามต่อคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ